ดีครับ มื้อนี้นะครับ ได้หน่อไม้ส้มเอ่อได้หน่อไม้สดหน่อไม้กิมซุ่งปลูกไว้นะครับ ได้มื้อนี้เก็บมาประมาณสี่หน่อ มื้อนี้สิมาเฮ็ดแปรรูปอาหารนะครับมื้อนี้ เฮ็ดหน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้ส้มนะครับเอาไว้ถ้าแกงใส่ฮวกหรือว่าเอาไว้ถ้า ซุปหน่อไม้ส้มนะ ตรงนี้นะครับ สิพายำหน่อไม้ส้มเด้อไปเด้อยำยำไปแล้วล่ะเมื่อกี้นี่หม้อหนึ่ง ยำไปแล้ว บ่มักละเอียดมักแบบ ไว้แกงนะครับ เฮากับฝานนะสิเฮาฝานไว้ เฮาก็สิแช่น้ำไว้เด้แช่น้ำไว้คืนหนึ่ง แช่น้ำไว้คืนหนึ่งให้หน่อไม้มัน อ่อน อ่อนแล้วค่อยมาซาวเกลือ ซาวเกลือเป็นการแปรรูปอาหาร มีผู้ใดมีหน่อไม้หลายน่ะ ก็เฮ็ดไว้นะครับเฮ็ดไว้กินเด้อ เฮ็ดคือพี่รุจพาเฮ็ดนี่แหละ แต่ วัยรุ่นสมัยใหม่เพิ่นกินบ่เป็นดอกก็กินแต่สมัยยุคเก้าศูนย์คือไทเฮานั่นล่ะ นี่เฮ็ดหน่อไม้ส้ม หน่อไม้กันเบิ่งเด้อ แตกงามๆเลยคือฟันหน่อไม้พุ่นงามๆนี่สมชื่อหน่อไม้งามบ่พี่น้อง งามเลยเห็นบ่ งาม แช่น้ำไว้จะซุปแช่น้ำไว้จะแกงแกงใส่ไก่ก็แซ่บเด้ครับ หน่อไม้ส้มแกงใส่ไก่ หรือว่าเราเอาเป็นเอาไปผัดกะเพราก็ได้ ผัดกะเพรา ผัดกะเพราหน่อไม้ เราต้มให้มันจืดนะครับ ต้มให้มันจืด เห็นไหม โอ้ย ปั่นงามๆเลย หลังเลิกงานเด้นี่พี่น้อง หลังเลิกงานมาเฮ็ด สอนพี่ปอไปนำหมู่พี่ปอเฮ็ดเป็นบ่เฮ็ดเป็นบ่
อืม บ่เป็น
บ่เป็นหรือขี้คร้าน
ทั้งสอง <laughs>
ส่วนมากมันหัวดีมันขี้คร้านมันใส่แต่พี่รุจเป็นคนเฮ็ด
ผู้ใดเฮ็ดแซ่บก็เฮ็ดตั่ว
แล้ว มื้อหลังสิพาเฮ็ดหน่อไม้ถุง หน่อไม้ดองหน่อไม้ถุงเนาะ เฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้กินยามหน้าแล้งเนาะครับยามมันบ่มีหน่อไม้ เดี๋ยวสิพามาเฮ็ด นี่นะครับ ไว้กินบ่เสียหลาย เรียนรู้ไว้ อาหารพื้นบ้านเฮาพี่น้อง เด็กน้อยเกิดใหม่ใหญ่รุ่นมีแต่ซื้อแล้วเขาก็บ่กินดอกว่าแนวกินหมู่นี้ เป็นอาหารของ ซุมบ่มีอันจะกิน เฮ็ดไว้ เปลี่ยนอาหารเมื่อใดกินแล้วกินอาหารไทยบ่แซ่บก็มากินอาหารลาวๆเด้อ หน่อไม้ส้ม อาหารอีสานบ้านเฮา ผู้เฒ่าผู้แก่สิรู้จักดี
เอาไปผัดก็ได้เนี่ยผัดอร่อย
อืมไปผัดกระแซ่บเฮ็ดกระแซ่บอยู่ของฝากกระแซ่บแต่ต้องฝากผู้เฒ่าที่จะฝากเด็กน้อยเขามีเขาปลา เด็กน้อยกินบ่เป็นของหมู่นี่ อาหารหมู่นี้เด็กน้อยกินบ่เป็นดอกกันบ่แม่น นั่นเนี่ย บางคนฝานเอาเมิดแก่หอดคอหอดป่องหอดลำมัน มันก็กินบ่ได้มันก็แก่เฮ็ดหน่อไม้ส้มเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดให้อ่อน เฮ็ดให้อ่อนเฮ็ดให้มันหัวเฮาก็แช่น้ำแช่น้ำก่อนเฮาแช่น้ำเฮาก็นวดนวดจักหน่อย บ่แม่นว่านวดคั้นเด้นวดตบตบ นวดตบตบจักหน่อย คือเฮาสิคั้นส้มผักล่ะเฮ็ดคล้ายๆกันเฮาก็แต่ว่าส้มผักเฮาสิตากแดดก่อนแม่นบ่ อือตากแดดก่อนหรือว่า ตบผักให้มันสลบก่อน แต่ว่าหน่อไม้ตบบ่ได้เด้มันหักเร็วมันกรอบ หน่อไม้ดองก็เฮ็ดได้เกือบทุกหน่อไม้แหละ สิดองเป็นหน่อดองเป็นแผ่น แล้วแต่กรรมวิธีของแต่ละคนของแต่ละครูผู้ใดสอนมา อันนี้พ่อแม่เคยพาเฮ็ดจั่งซี้แต่จริงแม่ก็บ่ได้สอนนี่ เขาเอิ้นว่าความสามารถเฉพาะตัว อืมแม่ก็บ่เคยสอนดอกซุปเฮ็ดเฮ็ดหน่อไม้ดองเฮ็ดเอง ปลาแดกก็เฮ็ดเองเฮ็ดเองซุแนวแหละ นี่ เล็กๆน้อยๆ อาหารพื้นบ้าน หน่อหนึ่งก็ได้หลายเด้พี่น้องแต่ว่ายามเรา เที่ยกินเมื่อได้กินเขาบ่แซ่บพอได้ซุป ซุปกิน เอาไว้แกงแกงใส่ไก่แกงใส่ข้าวตุ้ยก็แซ่บเด้มื้อนี้ เห็นบ่ ชิ้นยาวๆจังหน่อย ผมเป็นคนมักบ่มักหน่อไม้ส้มตอนน้อยแหมเพราะว่ามัน ผมว่ามัน
เละ
มันเละ ผมมักเป็นชิ้นเป็นตอนแต่ว่าต้องอ่อนเด้เป็นชิ้นบ่แม่นว่าแข็งกระแด นี่แหละผม ผมไปเคยไปกินข้าวเนาะเคยไปกินสิเว้าความเก่าสู่ฟังเคยไปกินข้าวบัดนี้อั่น ไปกินข้าวอยู่สมัยเรียนหนังสือพุ่นล่ะว่า กินข้าวเลยถาม ถามหมู่ว่า ได้หยังกินมื้อนี้หมู่เลยตอบว่ากินแกงไม้คานว่าซั่นว่า ผมก็มานอนคิดแกงไม้คานมันเป็นอิหยัง คิดอยู่ตั้งโดนเด้คิดบ่ออก แกงไม้คานคืออิหยังพี่น้องรู้จักบ่ว่าไม้คานคือหยัง ไม้คานนี่คือนี่ล่ะ ไม้คานนี่คือไม้ไผ่ ก็คือ คนที่เขามาขายบางคนนั่นเขาเจ้าประหยัดเนาะ เขาเจ้าสิปาดเอาเมิดเลยหมู่นี่นี่แก่ๆจังซี่เนี่ยเนี่ยแก่ๆบ่แม่นเอายอดจังซี่เด้อ่อนๆเด้ แก่ๆเขาเรียกว่าไม้คาน บ่ไม้คานเฮ็ดมาจากไม้ไผ่ นี่แหละที่มาของว่าแกงไม้คาน เนี่ย งามๆเลย ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิเป็นจังใดเดี๋ยวสิมาอัพให้เบิ่งอีกคลิปเด้อ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ